เมนูกระท้อนทรงเครื่องค่ะ มาอวดจาน น่ารักไหมคะ ไม่มีอะไรค่ะ อันนี้กระท้อนนะคะ กระท้อน เราทำการล้าง ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ บ้างถี่ๆแช่น้ำเกลือเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้เราแช่น้ำเกลือไว้แล้ว ข้ามวันข้ามคืนแล้วล่ะ อันนี้นะคะ แช่ไว้หลายวันแล้วล่ะ พอแช่น้ำเกลือเห็นไหมคะ สีเขาจะสวยเลยเนาะ อันนี้จะมีน้ำเกลือที่แช่ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกระท้อนนี้ก็จะไม่มีความฝาดความเฟื่อน ความเปรี้ยวความขมนะคะ ก็จะน้อยลงมากเพราะเราแช่น้ำเกลือไว้เนาะ อันนี้นะคะ สีสวยมากเลย นี่นะคะ เราจะทำกระท้อนทรงเครื่อง ทีนี้เราเนื่องจากว่าทานกันน้อยสองคนเนาะ ก็คือจะไม่ได้หมักเอาไว้นะคะ ก็จะทำเครื่องปรุงน้ำยำแยกไว้ โดยที่เราไม่ได้เอาไปผสมน้ำยำกวนถั่วลงไปนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ผสมกับเกลือหรือน้ำปลาก็ได้นะคะ อันนี้เคี่ยวไว้นะ เคี่ยวจนมีความเหนียวนะคะ อันนี้เราใส่กระปุกไว้ แต่ว่าจะหยิบให้ดูว่าเราตักแบ่งเอาไว้แล้ว ก็คือตรงนี้นะคะ เห็นความเหนียวไหมคะ เราก็จะเคี่ยวน้ำตาลให้ละลายนะคะ แล้วก็ใส่เกลือป่นก็ได้นะคะ หรือใครชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาลงไปนะ แล้วเราก็เอาส่วนที่เหลือเนี่ยบรรจุใส่ขวดเลยนะคะ เพราะว่าสามารถทำทานได้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ทำวัตถุและวัตถุดิบเนาะ เอาไว้แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็จะไม่เสียเนาะ เราใช้กับเมนูอื่นก็ได้ เช่นแบบเหมือนปลาทอดน้ำปลาเนี่ยค่ะ ก็ได้นะคะ ก็ทำเอาไว้ อันนี้คือส่วนที่ทำเก็บเอาไว้ ก็จะใส่ขวดโหลไว้นะคะ ส่วนอันนี้เราก็จะแบ่งออกมาทำนะคะ ลักษณะเราก็ตักราดลงไปนะ เพราะว่าเราต้องการความหวานแค่ไหนเราก็ราดลงไป ประมาณนี้นะคะ ราดลงไปเลย ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้หวานมากเกินไปเราก็ไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อที่ร้านเนี่ยบางทีเขาก็จะใส่เยอะเนาะ หรือบางทีก็แบบเป็นน้ำตาลทรายอะ ไม่ใช่น้ำตาลมะพร้าว ก็ขึ้นอยู่กับร้านค้าแต่ละร้านนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวก็จะมีต้นทุนสูงมากกว่าน้ำตาลทรายนั่นเองนะคะ คุณภาพก็จะต่างออกไปแล้วแต่ความชอบแต่บุคคลนะคะ นี่นะก็จะใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะซึมลงไปเองเพราะว่าตอนนี้น้ำตาลอะมีความข้นหนืดเนาะ เครื่องปรุงตัวต่อไปนะคะ เราก็จะแบบเอาไว้โรยเนาะ อันนี้ กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งที่เป็นเนื้อเป็นตัวค่ะ เขาจะฟูมากเลยนะ กุ้งแห้งนะคะ เป็นกุ้งแห้งที่เป็นเนื้อแกะเปลือกแล้วนะคะ ก็เอามาปั่นนะคะ ปั่นแล้วก็ ใส่กล่องเก็บไว้ เราไม่ผสมไปเลยเพราะว่า คือเราไม่ได้ทานเยอะหลายคนเนาะ ก็ทานแค่2คนอย่างเงี้ย ก็คือ ทำเอาไว้แล้วก็ทานเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ โรยไปเลยค่ะ ชอบมากก็โรยมาก ชอบน้อยก็โรยน้อยนะคะ นี้เราทานเองก็โรยไปเลยนะคะ เดี๋ยวเพิ่มได้นะคะ อันนี้ หกนิดนึง อันนี้ถั่วนะคะ ถั่ว ก็คือถั่วลิสงอะค่ะ เราเอามาคั่วนะคะ ถั่วลิสงคั่วแล้วก็มา เข้าเครื่องปั่นเช่นเดียวกันนะคะ ใครไม่มีเครื่องปั่นก็ ตำค่ะ ตำได้เลย มือตำนะคะ ความหยาบความละเอียดของถั่วนะคะ ก็เอาตามที่เราชอบนะ ถ้าเป็นถั่วใหม่ๆก็จะมีความหอมมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ มีใช้จานเล็ก ใส่แรงไปหน่อยกระเด็น เดี๋ยวค่อยเช็ด ส่วนอันนี้ เป็นกิมมิค ใส่เพิ่มเองนะคะ ก็คือเป็นความเค็มจากตรงนี้ อันนี้จะเป็น ปลาช่อน อบนะคะ แล้วก็ปลาหมึกอบนั่นเองนะคะ เพิ่มความเค็มนะคะ อันนี้ เพราะว่ากุ้งแห้งเราจะไม่เค็มเนาะ เราก็จะโรยเพิ่มไป อันนี้ ความชอบส่วนบุคคลนะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้รสชาติความเผ็ดนะ ก็คือ อันนี้พริกป่นนะคะ ก็คือ เอาไปอบแหละ เอาไปอบไปคั่วนะคะ แล้วก็ เราก็ เอามาให้เครื่องปั่นเองนะคะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูแหละ ก็จะมีความเผ็ดนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ จริงๆแล้วเราต้อง คลุกให้ดูนะ แต่ว่าเนี่ยจานเล็กไง จานเล็ก เราก็จะหกเนาะ อันนี้ก็จะให้ดูประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนจานแล้วก็คลุกอีกทีนะคะ ให้มันเข้าเนื้อนะคะ ถึงจะพร้อมทานเนาะ มันจะตักทานนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า ตัวน้ำเชื่อมอยู่ข้างใต้ไง อันนี้เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนจานใหม่นะคะ พร้อมทานนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะโรย น้ำเชื่อมเพิ่มนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปคลุก ในจานละ อันนี้ก็คือเพิ่มเติมไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ชามคลุกเนาะ มันจะได้แบบไม่เลอะเทอะ ให้น้ำเชื่อมครอบคลุม ใช้ชามนี้ก็ได้นะคะ นี่เนาะ เราจะเทลงไปเลยนะคะ พอดี จานอันนี้มันเล็กไง ปึ๊บ นี่ ก็ทำทานเองที่บ้านนะคะอันนี้ จริงๆจะ มาอวดจานเฉยๆอันนี้ก็เป็นจานเป็นชามน้องแมวเหมือนกันนะ จานน้องแมวเหมือนกันนี่เห็นไหมคะข้างๆอันนี้ค่ะเราตอนทานเราก็ สามารถที่จะ คลุกเขาได้เลยนะอย่างนี้นะคะ ให้มันซึมไปก่อนก็ได้นะคะเราค่อยทาน กลับไปกลับมา ให้เครื่องเข้าเนื้อไปนะคะ ก็สามารถทานได้เลยนะคะแล้วตัว น้ำตาลนะคะเขาก็จะเหลวลงนะคะเพราะว่าอะไรกระท้อน มีน้ำเกลืออยู่ข้างในเนาะ ก็จะละลายเป็นน้ำตาลออกไปนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้หวานหรือเค็มมากเกินไปเนาะ ส่วนเครื่องเนี่ยก็อยู่ข้างใต้นะเดี๋ยวก็จะคลุกเข้าไปนะคะ พอดีที่เราอะทำเครื่องแยกต่างหากค่ะ ถ้าเราสามารถเติมได้ตลอดเวลานะถ้าเราชอบมากก็เติมมากส่วนถั่วนะคะอันนี้ก็คือถั่วลิสงที่บอก อันนี้เป็นเม็ดนะ ก่อนที่เราจะไป ปั่นละเอียดเนาะก็สามารถโรยได้อันนี้ก็เป็นถั่วป่นอันนี้เป็นถั่วที่คั่วใหม่ๆก็แล้วแต่ที่ชอบเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ ลองทำทานกันดูนะคะ สวัสดีค่ะไปละรอบนี้ไปละเป็นจริงๆละ